โอ้พรุ่งนี้นี่เราจะมาเดินตรงนี้เป็นตลาดนัดกัน ตรงนี้พรุ่งนี้เราจะพรุ่งนี้เราจะมาเดินตลาดนัด ฮะ
เอาเอาของเธอ
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้า มันจะเหนื่อยเดี๋ยวก็หลุดทิ้งอ่ะสิ
โซ่ ตรงนี้มันจะเป็นตลาดนัด หนูเห็นพี่มาหาหนูเพื่ออะไรเพื่อสายเนี่ยเหรอ แล้วทำไมไม่ใส่ให้ล่ะคะ เนี่ยตรงนี้ที่เราซื้อตั๋วเมื่อวานนี้ เอ๊ะตรงนี้เขาก็ยังเวลานี้เขาก็ยัง เนี่ยค่ะที่เราซื้อตั๋วเมื่อวานที่ไปนั่งเรือ พอดีถ่ายไม่ทัน ไม่ต้องทำมือค่ะมาคล้องดึงไปเลยค่ะ
ไม่ก็เห็นว่า
นะ
ดูเวลาก็เลยบอก
ถ้าจะรีบก็มาดึงมือไปเลยคล้องมือไปเลย
โอเค
คล้องมือไปเลยจับไว้
ไม่จับ
เหมือน
เดี๋ยว
เหมือนว่าพี่
เกลียดกันอีก
เหมือนคุณพี่จะได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปโอ้หนูก็ยึกยักนะ รูปหนูไม่ไม่สวยยึกยัก จับหูอะ จับหูเก่งไป มือไม่ว่าง <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศท่าเรือ เราไปไหนเราต้องปองดองกัน ต้องจับเขาไว้ ไม่งั้นเขาก็จะเดินแบบ นู่นนำหน้าเราไปดิ่งดิ่ง <laughs> คุณเห็นเขาอย่างเงี้ยเขาแข็งแรงนะ ถึงเขาจะเจ็ดสิบแล้วเขาแข็งแรงกว่าเราเยอะคนนี้
นี่ไม่รู้ยุก็ได้โด
ไม่ได้เรานี่ก็จะหกสิบแล้วเราไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเขานะเนี่ย อ่ะห่วงเกงจะขาดเลยนะ
นี่
คุณจะไปซ้ายไปขวา
เก่งขาดพอดีเลย
<laughs> นี่คือแถวนี้ก็คือต้นปาล์มใช่ไหมปาล์ม
ปาล์ม
ถ้าบ้านเราเขาเอาไปทำอะไรพี่ ไอไอใช่ลูกไอ้นั้นไหมลูกอืมเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงที่เขาไปกินกับน้ำหวานนะเขาเรียกอะไรนะใบลูกจากมันคนละลูกเหรอ
ลักษณะเดียวกันไหม
ฮะ กูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้เว้ย <laughs> จะสงสัยอะไร <laughs> อันนี้หนูโดนว่า <laughs> มึงจะมึงจะสงสัยอะไรเยอะแยะ
ว่าไม่ชอบสงสัย
แต่จริงๆแล้วหนูอ่ะ อยากมาเดินกลางคืนถ่ายรูปเมื่อคืนนอนคิดอยู่นะ ที่เข้าไปนอนก็คิดอยู่ ถ้าถ่ายรูปกลางคืนในเมืองเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าที่ถ้าพี่แบเบลเข้ามาด้วยก็ มันก็จะเดินแค่มากินอาหาร บรรยากาศตอนกลางคืนอะแสงสีเป็นไง ตอนที่หนูไปเบอร์ลินอะ
โอ้โห
ทำไม ช้าเด้อ
ปิด ร้านนี้
ก็คือร้านประจำพี่
อ่าดูเลย
อ่ะก็มาถ่ายรูปแล้วกัน
ถ่ายรูป
ร้านที่นะคะ แฟน คุณพี่ละออเขาจะพามา เพื่อระลึกถึง แฟนเขาก็ปิด
ร้านนี้คือร้านขายกาแฟที่
เขา เขาบอกว่า ให้หนูอ่ะ
ร้านนี้คือร้านกาแฟที่คุณผู้ชายขาคุณสามี
แต่แรกหนูว่าจะไม่มา เขาบอกขอ
มานั่งกินประจำ
ขอร้องให้มา
แต่วันนี้ร้านปิด
วันนี้วันพุธ
ร้านปิดโอ้แหกเลยไปขอโทษนะ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
นั้นก็คงจะเดินไปเรื่อยๆ ถ้าอาจอาจจะไปกินไอติมกันหน่อยไป เดินเลาะๆไปทางนู้นดีไหม หรือว่าจะเดินกลับเลยเดี๋ยว
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
เออ ตอนนี้สามโมง ให้เวลาเดินขึ้นบ้านครึ่งชั่วโมง หรือจะถือไอติมเดินกันไปกิน
ได้ ถ้างั้นไปตรงนี้ไปในเมืองฝั่งโน้นไป
จะอ้อมไหม อ้อมไปไหม
ไม่อ้อมไม่อ้อมนะ
โอเค
อาเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ให้พี่สักรูปไป พี่พี่อยากจะถ่าย
งั้นมือหนูไม่ว่างนะแม่ เดี๋ยวแป๊บนึงหนู stop ตรงนี้ใช่ไหม stop ตรงนี้ใช่ไหม
นั่งตรงนี้มันแตกต่างนั่งตรงนี้ได้
มาจับมือไว้ เดี๋ยวหาย ตรงนี้เอาเข้าหลุมพี่ได้ไหม
เอาไหมไม่เอาเข้าหลุมเจ้าของนะมาเอาเข้า
เออเข้าไม่ได้
เอาเข้าหลุมเจ้าของเถอะเนาะ จะได้รู้ว่าของ
พอดีเมื่อกี้ใช้ เอ่อ อันนี้เรามาเดิน จะไปกินไอติมอ่ะเนาะ
จ้า
หลังจากที่พี่
นี้เวลาประมาณเกือบชั่วโมง
หลังจากที่พี่ไม่ได้กินร้านที่แฟนพี่
อืม
เอ่อ แฟนพี่ คือ คือร้านที่พี่เคยมากับแฟนพี่อะนะ คือปิด เขาปิด คือที่นี่เขาก็จะปิด เขาจะเปิดร้านเขาจะเปิดสี่โมงเย็น ไม่ได้เปิด โอ้โห บ้านเราเอ่อที่
แต่ร้านนี้เปิด
ที่เมืองดอยนี่เขาสิบโมง
ไอติม กินไอติมอะไรอ่ะ
เขาสิบโมงเขาก็ปิดเปิดแล้วนะ อะไรก็ได้
ขายหรือเปล่ามาถามเขา ไอติมมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวหนู stop ก่อน มาร้านไอติมกันค่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าไปคนเดียวนะ อย่า อันนี้ก็เป็นถนนคนเดินที่ที่เดินกันเมื่อคืนนะนะ แต่ช่วงนี้เขายังไม่เปิด แต่ของแพงมากขอบอก เนี่ยร้านนี้ที่หนูบอกแบเบลว่าเขาจัดแต่งโต๊ะสวย หนูมาเดินฝั่งนี้ป่ะ ไม่ถนัด
นี่คือบรรยากาศของ
ตอนนี้ก็คือไม่น่าจะบ่ายสามนะ ยังไม่เปิดเลยเงียบ
บ่ายสามแล้ว
เหรอ ร้านพิซซ่า
เราไม่ต้องกินนะ
ร้านพิซซ่าแบบว่าเขาทำสำเร็จแล้วไม่ใช่พิซซ่า โอ้ที่บ้านเรายัง <laughs> จะกลับไปกินพิซซ่าดิแบบหนูนึกขึ้นได้ อืม ร้านแว่นที่หนู เพราะว่าที่นี่น่าซื้ออยู่นะ ดีไซน์เขาดีมาก ดีไซน์เขาวัยรุ่น ร้านแว่นเมื่อวานเนี่ย ถ้ามีโอกาส ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็ของชอบอ้าวเขาพี่เขาเปิดแล้วนะเนี่ย
เอาเข้าไปสิเข้าไปซื้อสิ
ฮะ แต่ว่าเขาบอกเขาเปิดกี่โมง
เอาถ้าร้านเขาเปิดเขาก็เปิดประตูแล้วเข้าไปดูได้
นั้นแสดงว่าเขาไม่ได้เปิดสี่โมงอย่างที่เขาพูดนะ
ส่วนมากเนี่ยเขาก็เตรียมเห็นไหมเนี่ยเขาก็เตรียมร้านแต่บางร้านเนี่ยเขาก็เปิดก่อนได้
อืม อืมเพราะว่ามันใกล้ เพราะมันใกล้สี่โมงแล้ว เขาคือมันก็ใกล้แล้วนะ
ก็
ดูซิเวลา
นี่ก็สามโมงเนี่ยเขาก็เตรียมจัดห้องจัดร้านจัดบริการแต่ตอนนี้เป็นตอนที่เห็นไหมมันไม่ไม่มีคนคนเดินธรรมดาแต่ร้านเขาเขาอาจจะเปิดก่อนครึ่งชั่วโมงเออเปิดก่อนแล้วแต่
อืม มันโทรศัพท์ คือจะใช้เน็ตเกินเยอะ แต่เวลาข้อความมาจะเห็นหมดนะหนูว่าใครส่งอะไรมา มันขึ้นโซน ใช้เน็ตดู YouTube ร้านเนี้ยที่หนูบอกว่าอ๋อร้านนี้ใช่ไหมที่เราไปซื้อเค้กกันนะ
จ้า
เมื่อคืนนี้ เค้กเค้กวันเกิดของพี่แบเบล ซื้อเค้กไปทำตอนกลางวันวันพุธคนก็จะเงียบๆแบบนี้
ทุกวันแหละทุกวันไม่ใช่วันพุธวันเดียว
เอ้ามีเห็ดด้วย
เป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่ก็คือ
เงียบ
เขาจะหยุดในช่วงบ่าย
คนจะเงียบ
เงียบอยู่นั่นแหละแต่เขาจะมาอีกทีก็หกโมงโอ้ไม่ใช่สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยในกับร้านคนจีน
ว่าประเทศเยอรมันเปิดช้าแล้วนะ ที่นี่ยังเปิดช้าหนัก ประเทศเยอรมันปิดวันอาทิตย์ ประเทศนี้ปิดไหมอาทิตย์หยุดเหมือนกัน
ถ้าเรามาวันอาทิตย์เดี๋ยวเห็นไหมปิดคือกันอยู่ไหน
เห็นแต่ลืม อุ้ยร้านหมู เมคคาไลนะเมคคาไลอันนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลาง อืม เดินชมเมืองไปแล้วกินไอติมไป อืม จำได้แล้ว
เมื่อวานนี้เราไปเดินซอยนู้น
อืม
ก็พามาเที่ยวสุดๆอ่ะ
อืม
สุดๆที่จะพามาเที่ยวได้
นาฬิกาสักเรือนหนึ่งไหม โหนาฬิกา ซื้อไปฝากแฟนได้ของผู้ชาย ของท่านผู้ชาย คุณพี่ก็เดินไปนู่นเร็วๆ อันนี้ก็เป็น hotel โรงแรม เมื่อคืนนี้น่าจะมากิน ถ้าจำไม่ผิด อืม เสื้อตัวนี้ที่เราอยากซื้อ แต่ว่ามันเป็นเสื้อเด็ก ที่ได้ซื้ออยู่นะ เสื้อที่หนูอยากซื้อเมื่อคืนเนี่ย ไม่แน่อากาศจะกลับมาเอาเสื้อตัวนี้ก็ได้ มันจะสายเกินไปไหมถ้าเรามา
มีมีเวลาเนี่ย
ถ้าเรามาเย็นๆกับพี่เขาไม่มีโอกาสใช่ไหม
เพื่อความชัวร์ซื้อเลย มีเวลาสิบให้สี่สิบห้านาทีพอ
ไป ไป ไม่ได้เพื่อตัวเองนะเพื่อคนอื่น เพื่อลูกเพื่อหลาน มันก็มีเบอร์ใหญ่กว่านี้ป่ะ แต่หนูยังไม่ทิ้งไอติมเลยพี่ หนูจะมีมือซื้อไหมเนี่ยพี่ไปทิ้งที่ไหนอะ
เราซื้อให้
ฮะ
พี่จะซื้อให้ซื้อพี่ซื้อมาพูดนี่แหละ
อืม
ซื้อเลยซื้อซื้อเลย
มาดูก่อนว่ามันตัวใหญ่ได้ไหม หนูว่ามันเล็กไปอ่ะ อยากเอาไปให้หลานดูนะเนี่ย แต่ว่ามันเล็กไปอะพี่เขาไม่มีตัวใหญ่พอดีใช่ไหม ถ้าใหญ่เท่า
ก็เมื่อวานนี้ก็เขาก็ดูให้แล้วมันไม่มี
ถ้าใหญ่เท่านี้ได้เออ
ตัวใหญ่ตัวข้างบนน่ะ
มันลายหนูไม่ชอบชอบลายนี้โอเค
น่ะตัวใหญ่ตัวข้างบนน่ะ
ไม่ชอบลายนั้นฮัลโหล
This one big size.
เออ have a big size this kind no this ช้าเลย
This big.
ไม่ชอบตัวบน
หายสงสัยยัง
แต่ว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงหนูก็ไม่ เห็น
Yes, yes, like big size. Wow.
เดี๋ยวกันแป๊บนึง หนูจะดูอ๋อ มันเป็นแค่ ลายอย่างนี้เอง ลายแบบนี้
ก็มีสัญลักษณ์ของอิตาลีอยู่นะมีธง
อืม
อยู่ตรงกลางอ่ะ
พักกันไม่ได้เพราะว่าหากินเก่ง